สวัสดีครับผมอธิป อู่แก้วครับผู้อำนวยการโรงเรียนธัญบุรี เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษนะครับมีจำนวนนักเรียน 3,000 กับ 4 คนคุณครูและบุคลากร 203 คนนะครับปัจจุบันตั้งอยู่ ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีครับ ประสบการณ์ในการบริหาร ปีนี้นะครับในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาเนี่ย17 ปีนะครับเป็นครูมา 11 ปี ก็ถือว่าได้สั่งสมประสบการณ์พอสมควรนะครับยินดีครับสำหรับการร่วมแชร์ประสบการณ์ครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมย้ายมาทั้งหมด 4-5 แห่งแล้ว นะครับในการพัฒนาสถานศึกษาเนี่ยในความเป็นจริงมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวผู้บริหารครับ แต่ขึ้นอยู่กับอะไรไหมครับขึ้นอยู่กับบริบทของสถานศึกษานั้นๆหรือโรงเรียนนั้นๆโรงเรียนมีลักษณะอย่างไรโรงเรียนมีจุดเด่นอะไร โรงเรียนมีตัวป้อนหมายถึงผู้เรียน อย่างไรโรงเรียนมี ความต้องการของชุมชนอย่างไรอันนั้นต่างหาก คือส่วนที่เราจะต้องไปใช้กลยุทธ์หรือหาวิธีการที่จะต้องไปปรับเปลี่ยนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้น วิสัยทัศน์ในการบริหารจัดการให้โรงเรียนมีคุณภาพหมายถึงการรวมเอาทุกอย่างที่พูดเมื่อตอนต้น นะครับมาช่วยกันหาวิธีการแล้วก็ให้สอดคล้องกับนโยบายของต้นสังกัด เพราะฉะนั้น2อันนี้จะเป็นหลักใหญ่ใจความในขณะเดียวกันเราเป็นผู้บริหารนะครับอย่าลืมนึกถึงความถนัดของเรา ความถนัดจะเป็นตัวขับเคลื่อน2ส่วนคือการดึงคนเพื่อการมีส่วนร่วมในการคิดนวัตกรรมหรือคิดวิธีการบริหารกับอีกอันหนึ่งคือบุคลิกของเราในการทำไมครับสนองงานนโยบายหรือดูแผนในการพัฒนาชาติดูกลยุทธ์ดูยุทธศาสตร์ในการพัฒนาชาติสองส่วนนี้เอามารวมกันแล้วเราต้องปรับด้วยตัวเรานี่แหละว่าจะทำยังไงให้เกิดการมีส่วนร่วมแล้วก็เอาบรรยากาศของคนส่วนใหญ่เป็นที่ตั้งเอาคุณภาพของนักเรียนตามเป้าหมายโดยเฉพาะในนักเรียนในยุคศตวรรษที่ 21 เพื่อทำสถานศึกษา ให้เกิดคุณภาพครูนักเรียน แล้วก็โรงเรียนนะครับแล้วก็นำไปสู่การ มีส่วนร่วมของชุมชนครับ เราดูจากตัวเองเช่นเดียวกันนะครับ การที่เราจะทำให้ได้รับความร่วมมือจากครูและบุคลากร สมรรถนะสำคัญของผู้บริหารยุคนี้นะครับคือการสื่อสารครับ การสื่อสารของผู้บริหารต้อง 1 เชิงบวก 2 การพูด จะต้องมีข้อมูลพอสมควร เพราะข้อมูล คือส่วนสำคัญในการตัดสินใจ นะครับเมื่อมีข้อมูลพอสมควรคิดรอบด้านแล้วจึงตัดสินใจมาใช้ คำสั่งใช้นโยบายในการขับเคลื่อนนะครับไม่ว่าเราจะรับ ภารกิจหรือพันธกิจใดๆมาจากหน่วยงานต้นสังกัดก็แล้วแต่นะครับเราต้องมาหาข้อมูลเพื่อจัดกระทำข้อมูลแล้วสื่อสารออกไปว่าเราต้องการทำอะไรภายใต้กรอบอะไรนะครับมีตัวค้ำยันที่เป็นอะไรครับหลักสูตรมีตัวค้ำยันที่เป็นแผนพัฒน์หรือว่าแผนปฏิบัติการของโรงเรียนอย่างไรให้สอดคล้องกับนโยบายพอได้ข้อมูลประมวลดีแล้วสิ่งที่สำคัญเมื่อกี้นี้คือการสื่อสาร เช่นการประชุมจาก ฝ่ายบริหารการประชุมจากกลุ่มสาระการประชุมจากครูส่วนใหญ่และการประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนและผู้ปกครองรับทราบถึงนโยบายมันจะถึงการเปลี่ยนแปลง ทั้งองค์กรได้แต่อย่าลืมนะครับเป้าหมายสำคัญที่สุดของการสื่อสารต้องทำให้เขาเห็นประโยชน์นักเรียน ประโยชน์ครู ประโยชน์โรงเรียนและประโยชน์ของผู้ปกครองและชุมชน สื่อสารออกให้เห็นประโยชน์พวกนี้ให้ชัดเจนนะครับไม่ว่าจะใช้วิธีการใดไม่ว่าจะใช้กลยุทธ์หรือไม่ว่าจะใช้ นโยบายใดๆก็แล้วแต่สำเร็จได้หมดครับ ครับเมื่อกี้นี้ผมบอกแล้วขั้นตอนของการวิเคราะห์บริบทสถานศึกษา มารับนโยบาย มาเน้นประโยชน์ของนักเรียนมาเน้นประโยชน์ของครูมาเน้นประโยชน์ของโรงเรียนและชุมชนเพราะฉะนั้นสองส่วนเรามีฐานมาอยู่แล้วแล้วสื่อสารออกไปดีนะครับแต่อย่าลืมนะครับ สิ่งที่เราจะต้อง มาดำเนินการเนี่ยเป็นความคิดใหม่ๆเป็นวิธีการใหม่ๆอยู่บนหลักพื้นฐานของวิชาการหลักของยุทธศาสตร์ชาติหลักของประโยชน์ผู้เรียนเป็นสำคัญเนี่ยเราต้องหาวิธีการและรูปแบบในการพัฒนาครับถ้าไปใช้ PDCA เหมือนเดิมอันนั้นหมายความว่าเราทำงานเพื่อตรวจสอบวิธีการ นะครับคุณภาพให้เกิดแต่ในยุคนี้สมัยนี้นะครับวิธีการที่แตกต่างวิธีการที่ทันสมัยวิธีการที่ทำไมครับใหม่ๆแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาผู้เรียนได้เร็วขึ้นแล้วก็สร้าง ผลลัพธ์ออกมาให้ถึงผู้เรียนได้เร็วขึ้นไวขึ้นชัดขึ้นเนี่ย ผู้บริหารนะครับต้องเรียนรู้ในการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม ในการบริหารจัดการครับเพราะฉะนั้นวิธีการจึงเป็นเรื่องสำคัญให้ยึดไว้อย่างเดียวว่าวิธีการใหม่ได้ผลลัพธ์เร็วและก็ผลลัพธ์ที่ถึงผู้เรียนได้ตรงที่สุดเนี่ยอันนี้คือหัวใจในการพัฒนานะครับขอให้หาวิธีการใหม่ๆศึกษาหาความรู้อยู่บ่อยๆนะครับว่ามันมีวิธีการอะไรบ้างที่จะทำให้กลยุทธ์ในการ พัฒนาสถานศึกษาของเราสำเร็จเพราะฉะนั้นอย่าหยุดนิ่งกับการเรียนรู้ครับมันจะเกิดวิธีการขึ้นมาที่เราสามารถที่จะนำมาผนวกกับ ยุทธศาสตร์ชาติหลักของหน่วยงานต้นสังกัดมาบวกกับบริบทของโรงเรียน นะครับก็จะเกิดวิธีการทำงานใหม่ๆได้ครับ มันผนวกกัน2เรื่องครับ1ศตวรรษที่21ที่มันจะต้องไปในเรื่องของเทคโนโลยีกับ2เราผ่านโควิดมา มีหลายอย่างที่บ้านเมืองเราไม่ยอมรับนะครับถ้าเป็นเรื่องของเอกสารที่ออนไลน์ก็ตามอะไรก็แต่พอมาถึง สถานการณ์โควิดเราจัดการเรียนการสอนออนไลน์แล้วครับ อะไรก็ได้หมดแล้วล่ะไม่ว่าจะเรื่องของคลิปวิดีโอการนำเสนอไม่ว่าจะเรื่องของการบรรยายออนไลน์เมื่อก่อนนี้ถ้าเกิดว่าเป็นมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชการสอนผ่านอะไรครับผ่านทีวีเนี่ย ยังไม่นิยมเท่าไหร่แต่วันนี้พอผ่านโควิดแล้วเนี่ย อะไรที่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยครับทำได้เร็วทำได้ไวแล้วก็ทำไมครับทำได้ตลอดเวลาโดยไม่จำกัดเวลา ทำไมถึงต้องเป็นขนาดนั้นครับเพราะว่าหลักใหญ่ใจความของเราต้องการให้นักเรียนใฝ่เรียนใฝ่รู้ การใฝ่เรียนใฝ่รู้ต้องผนวกกับเรียนรู้ตลอดชีวิต การที่จะมาบรรยายกันเห็นหน้าตลอดเวลาเป็นไปได้ยากในทุกๆเรื่องนะครับในขณะเดียวกัน ในทุกๆเรื่องนั้นเป็นเรื่องของหลักสูตรนะครับแต่ถ้าเด็ก อยากเรียนรู้ด้วยตนเองล่ะครับอยากเรียนรู้ในสิ่งที่มีมากกว่าและอยากเรียนรู้ในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตแต่ไม่ได้เรื่องการเรียนแต่เป็นเรื่องในชีวิตประจำวันในเรื่องของการพัฒนาในอนาคตนักเรียนก็สามารถสืบค้นเองได้เพราะฉะนั้นมันเป็นโลกไร้พรมแดนนะครับต้องยอมรับเรื่องเทคโนโลยีอันที่1อันที่2นะครับต้องดูว่าฐานของการเรียนการสอนในโรงเรียนเนี่ยมีเทคโนโลยีมาเกี่ยวข้องในเรื่องใดได้บ้าง นะครับไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์นะครับโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเราสามารถใช้กลยุทธ์ในการบริหารจัดการสร้างให้เกิดขึ้นได้แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือการนำมาใช้ของครูและบุคลากร นะครับแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนของการบริหารจัดการให้เกิดมี ในอาคารสถานที่ห้องเรียนมีความพร้อมทางด้านเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ส่วนที่ 2 กระตุ้นให้คุณครูเราครับ ใช้สื่อออนไลน์ ใช้สื่อที่มาจากเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการเรียนการสอน สองส่วนนี้มาผนวกกัน ถ้ามันวิ่งได้เร็วเท่าไหร่ ลูกเราจะพัฒนาได้เร็วเท่านั้น เพราะทำไมครับ ยังไงก็หนีไม่พ้นการเรียนการสอน เพราะครูใช้ห้องเรียนพร้อม ห้องตัดต่อมี ห้องสื่อมี ห้องสมุดสามารถสืบค้นได้ ยังไงนักเรียนได้ใช้แน่นอน บางโรงเรียนที่มีความพร้อมมากเนี่ยใช้ไปถึงขนาดอะไรครับ ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ สแกนเข้าออกนะครับ ตรวจสอบการส่งงาน หรือใช้ซื้อใช้ขายในชีวิตประจำวัน หรือจำลองการซื้อการขายออนไลน์มาในบทเรียน อันนี้คือส่วนที่เราจะต้องเจอทุกวัน เพราะฉะนั้นขอให้คุณครูขอให้ผู้บริหารเนี่ยครับยอมรับว่าเทคโนโลยีมีความสำคัญกับการเรียนการสอน แล้วเราก็ปรับทัศนคติ และค่อยๆพัฒนาควบคู่กับ บริบทโรงเรียนก็คือตัวของงบประมาณ ตัวของบุคลากรที่จะมา support ว่าเรามีคนที่มีความรู้เยอะขึ้น เราจะทำให้มาช่วย support คุณครูที่ทำไมครับ เรียนรู้ไปด้วยกันกับการก้าวหน้าความเจริญเติบโตของโรงเรียนครับ สำหรับการที่จะเป็นผู้บริหารในยุคปัจจุบันนะครับ มาจากการ สอบ มาจากการพัฒนาตนเองตามกรอบวิธีการของกคศ.กำหนด สมัยก่อนใช้ประสบการณ์เป็นตัวตั้ง และพัฒนาจนกระทั่งเห็นหน่วยก้านที่ดีแล้วมีการคัดเลือกขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยเป็นรองและก็เป็นผอ.เป็นครูใหญ่อาจารย์ใหญ่ แต่ปัจจุบัน ใช้วุฒิใช้หลักเกณฑ์ตามกคศ.กำหนด และความรู้ความสามารถที่ตนเองอยากพัฒนาตนเอง หรืออยากเข้ามาเป็นผอ.อยากเข้ามาเป็นอาจารย์ใหญ่ครูใหญ่เป็นรอง เพราะฉะนั้นความต่างกันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับบริบท ที่มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าจะเป็นผู้นำที่ดีต้องเกิดจากการพัฒนาตัวเอง การพัฒนาตัวเองเนี่ยผมว่าเราใช้คำโบราณแล้วกันเนาะเจตคติ เรามีอุดมการณ์ไหมในการที่จะเป็นผู้นำ การที่จะเป็นผู้นำได้ต้องหนึ่งต้องนึกเสมอว่าเราต้องเป็นแบบอย่าง เราต้องเสียสละ เราต้องอุทิศเวลา เราต้องทำไมครับ เราต้องมีคุณธรรม เราต้องมีความซื่อสัตย์ อันนี้ในเรื่องของเจตคติ ในเรื่องของทักษะล่ะ การบริหารโรงเรียนเนี่ยมันว่าด้วย 4 กลุ่มงาน วิชาการงบประมาณบุคคลนะ แล้วก็บริหารทั่วไป เรามีความรอบรู้ใน 4 เรื่องนี้ขนาดไหน มีความรู้พอไหมครับ มีความรู้ไม่พอแล้ว เรามีทักษะ ทักษะเนี่ยผมเอาว่าถ้าเป็นผู้บริหารเนี่ยคือสมรรถนะของผู้บริหารนะ สมัยใหม่เนี่ยการทำงานเป็นทีม นะการมีส่วนร่วมนะครับการทำไมครับการแสดงออกซึ่งสมรรถนะของการใช้ภาษาก็ดีสมรรถนะของการใช้เทคโนโลยีก็ดี สมรรถนะเรื่องการสื่อสาร พวกนี้มันจะเป็นองค์ประกอบของผู้นำถ้าเรารอบรู้ถ้าเรามีประสบการณ์ถ้าเรามีทักษะแล้วมีเจตคติหรืออุดมการณ์ที่กล่าวมาครบ เราสามารถที่จะปรวนาตัวได้ว่า เราต้องไปยืนอยู่ข้างหน้าแล้วก็โน้มน้าวให้คนที่อยู่ข้างหลังเราคือคนในองค์กรนี้ทำงานกับเราได้นั่นแหละ แสดงให้เห็นได้ว่าเราพร้อมที่จะเป็นผู้นำการพร้อมที่จะเป็นผู้นำเนี่ยยึดประโยชน์สูงสุดคือประโยชน์นักเรียน เพราะเราอยู่ในโรงเรียนนะครับ ประโยชน์ครูประโยชน์ใครครับประโยชน์โรงเรียนแล้วก็ประโยชน์ของชุมชนที่อยู่ในละแวกนั้นนะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดเท่าที่เราจะทำได้อันนี้คือลักษณะของผู้นำในความคิดของผมนะครับว่าต้องมีการเพาะบ่มและสั่งสมมาทั้งความรู้ประสบการณ์ความคิดแล้วก็ทักษะรวมกันนะครับถึงจะตัดสินใจได้ว่าเราควรออกมาเป็นผู้บริหาร อย่างที่ผมได้เรียนตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าการที่เราจะคิดงานการที่เราจะทำกระบวนการหรือให้เกิดผลลัพธ์ใดๆจนนำไปสู่การได้รางวัลมาเพื่อยืนยันว่า สิ่งนั้น หรือว่า เป้าหมายสิ่งนั้นเนี่ยมันประสบความสำเร็จเนี่ยเราควรจะนึกถึงนักเรียน ควรนึกถึงครูควรนึกถึงโรงเรียนและนึกถึงชุมชน เพราะฉะนั้นเป้าของผมในการจะไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยผมจะเอานักเรียนไว้ข้างหน้าเอาครูไว้ข้างหน้าเอาโรงเรียนไว้ข้างหน้าเอาชุมชนของเราไว้ข้างหน้า พอพูดถึงโรงเรียนนี้โอ้โหนักเรียนโรงเรียนนี้ดีมากเลยพอพูดถึงโรงเรียนต่อไปอ้าวครูโรงเรียนนี้ดีมากเลยพอพูดถึงอีกโรงเรียนอ๋อโรงเรียนนี้เนี่ยในภาพรวมของโรงเรียนหรือชุมชนเขาช่วยโรงเรียนดีมากเลยอันนี้คือเป้าหมายของผม เพราะฉะนั้นในการทำรางวัลหรือผลงานเราไม่ได้มองเรื่องของรางวัลและผลงานเป็นตัวตั้ง เรามองเรื่องผลลัพธ์ของ4กลุ่มนี้เป็นตัวตั้งก่อน หลังจากนั้นเราเห็นว่าเทียบเคียงกับตัวชี้วัดรางวัลใดๆแล้วสามารถเดินได้เราถึงค่อยๆพัฒนากระบวนการนี้ให้เข้ากรอบของตัวชี้วัด คือในความเป็นจริงเนี่ยหากเราทำคิดถึงเรื่องรางวัลแล้วเดินทำรางวัลอย่างเดียวถามว่ามันจะโดนใจหรือตรงกับหลักเกณฑ์ในการวัดในการประกวดในการแข่งขันไหมไม่ตรงครับต้องเอาสองส่วนมาผนวกกันเอาความตั้งใจที่ต้องการให้เกิดคุณภาพใน4กลุ่มนักเรียนครูโรงเรียนและชุมชนก่อน เอาหลักเกณฑ์และวิธีการเข้ามาค่อยๆ ให้แทรกซึมเข้ามานะครับไม่ใช่เอาหลักเกณฑ์มาวางแล้วบอกว่าจะทำรางวัลนี้แหละ มันจะเกิดการต่อต้านทันทีมันจะย้อนกลับไปในเรื่องของการสื่อสาร เพราะฉะนั้นในการสื่อสารก็ต้องหาช่องทางแล้วก็ฉลาดในการสื่อสารครับเราพูดตรงๆว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันต้องตีบทให้แตก ว่าเราจะทำงานเรื่องนี้บทของเราควรจะเขียนอย่างไรเราควรเป็นผู้กำกับอย่างไร นะครับเราจะทำงานเรื่องนี้เราจะเขียนบทอย่างไรแล้วให้ผู้แสดงแสดงอย่างไรเรากำกับอย่างไร เพราะฉะนั้นรางวัลคือสิ่งที่เป็นของขวัญสำหรับผมนะครับแต่มันจะวิเศษมากถ้ารางวัลนั้นมันคือรางวัลเด็กที่มีความยั่งยืนมีคุณภาพครูมีคุณภาพและมีความยั่งยืนโรงเรียนและชุมชนมีคุณภาพและมีความยั่งยืนจนกระทั่งบุคคลข้างนอกเห็นได้ว่า โรงเรียนเราดีเพราะ4กลุ่มนี้ดี อันนี้คือรางวัลที่ดีที่สุดสำหรับผมตอนสมัยเป็นครู ผู้บริหารและเพื่อนครูบอกว่าโรงเรียนเนี่ยห้องเรียนเนี่ยเล็กไปสำหรับผมแล้วเมื่อก่อนนี้สอนอยู่ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตหลังจากนั้นพอออกมาเป็นรอง นะครับผ่านการบริหารมา4กลุ่มงานแล้วก็มาทำรางวัลโอเบกอวอร์ดด้านบริหารจัดการชนะเลิศเหรียญทอง ด้านบริหารจัดการของสพฐเลย นะครับพอมาเป็นผู้บริหารเต็มตัวมาเป็นผอ.นะครับเราก็มาทำคุณภาพ4กลุ่มนี้ให้ทำไมครับ ให้เด่นเช่นได้เป็นสถานที่ดูงานเรื่องคุณธรรมโรงเรียนคุณธรรมตั้งแต่อยู่ประถม4ปีครับ ผู้บริหารสังกัดกทม200กว่าคน สลับหมุนเวียนกันมาดูงานที่โรงเรียนที่ผมอยู่ขอเอ่ยชื่อนิดนึงโรงเรียนวัดตะวันเรือง พอมาอยู่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติในช่วงของอะไรครับในช่วงของขอโทษทีแล้วในโรงเรียนวัดตะวันเรืองก็ยังทำเรื่องของสถานศึกษาสีขาวจนวันนี้เป็นระดับเพชรยั่งยืน นะครับมาโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติก็มาทำเรื่องของเทคโนโลยีการเรียนการสอนโดยที่ให้ครูใช้เทคโนโลยีสำหรับการเรียนการสอนการพัฒนาห้องเรียนให้เป็นห้องเรียนสำหรับเป็น smart classroom เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงโควิด แล้วนักเรียนก็ผ่านการทดสอบการประเมินโดยใช้เครื่องมือผ่านสื่อออนไลน์ทั้งหมดจนกระทั่งได้รางวัลโรงเรียนขนาดเล็กของสพฐ.ในเรื่องของการพัฒนาโรงเรียนที่ใช้สื่อนวัตกรรมในการพัฒนาผู้เรียนในช่วงโควิดผู้บริหารก็ได้รางวัลตรงนั้นตรงนี้สอดคล้องกันหมดเลยระหว่างนักเรียนครูผู้บริหาร นะครับพอมาอยู่โรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งคือโรงเรียนบรราชาก็ดำเนินการในการพัฒนาระบบบริหารจัดการ เราก็พัฒนาตนเองขึ้นมาเป็นโรงเรียนสถานศึกษาสีขาวโดยใช้ระบบ ของการพัฒนาร่วมกันการมีส่วนร่วมนะครับของครูของนักเรียนจนได้ระดับเงินเป็น รางวัลเริ่มต้น แล้วก็ยังมี SCQA ซึ่งเป็นรางวัล ระบบพัฒนาคุณภาพสำหรับการบริหารจัดการและการเรียนการสอนนะครับ SCQA จนขยับขึ้นมาจะเป็น OBEC QA อันนี้คือส่วนที่เราก็พยายามทำงานนะครับสำหรับตัวเองเนี่ยครับก็จะได้โล่รางวัลของกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นะครับเป็นผู้บริหารดีเด่น ได้โล่ของสบมทได้ทั้งส่วนที่เป็นผู้บริหารดีเด่น และผู้ทำคุณประโยชน์ ได้โล่ของ สภาผู้ปกครองและครูนะครับ อย่างโรงเรียนสุดท้ายคือโรงเรียนธัญบุรีที่ดำรงตำแหน่งปัจจุบันนี้นะครับ การที่คุยกับผู้ปกครองคุยกับเด็กอย่างต่อเนื่อง แล้วก็หาบริบทของโรงเรียนมาประกอบนะครับ จนพัฒนาหลักสูตรของโรงเรียนเป็นหลักสูตรแผนการเรียนอาชีพ 8 แผนในม.ปลาย นะครับ โดยการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับนักเรียนผู้ปกครอง แล้วก็กรรมการสถานศึกษาจนอนุมัติหลักสูตรของโรงเรียน ก็ได้โล่ของสภาผู้ปกครองและครู ก็คือผู้บริหารดีเด่นในด้านการมีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็ทอดผ้าป่าโรงเรียนได้อีกล้าน2 ล้านบาท เอามาทำห้องเรียน ICT ที่มีสื่อนวัตกรรม ทุกห้องเรียน 81 ห้องเรียนนะครับ ครบถ้วน อันนี้คือส่วนที่พัฒนาแล้วก็ทำให้เกิดคุณภาพต่อเด็กก่อน ครูก่อน โรงเรียนก่อนและก็ชุมชน รับรู้รับทราบ มันก็จะออกมาเป็นผลรางวัล เราเอาหลักเกณฑ์มาวางเมื่อไหร่ มันก็เข้ากรอบหมด อันนี้คือเป้าหมายของการพัฒนาที่แท้จริง หรือการทำรางวัลเนี่ยคือผลภายได้จากการทำพัฒนาคุณภาพ 4 กลุ่มนี้นะครับ ก็อยากให้ ผู้บริหารรุ่นใหม่นะครับ ได้มีแนวทางเป็นของตนเอง โดยที่ไม่ต้องเลียนแบบทั้งหมด แต่เราดูเป็นเยี่ยงอย่างในส่วนที่เราเอาไปพัฒนาได้ผนวกกับบุคลิกลักษณะของเรานะครับ ในการพัฒนางาน ขอให้มันมีพลังจากภายในนะครับ ไม่ว่าทำสิ่งใดก็แล้วแต่นะครับ พลังที่เกิดจากเจตนาดี ประสบการณ์มี และทักษะที่ทำได้ ความรู้เพียงพอมันสามารถที่จะทำงานให้เกิดนะครับ คุณภาพกับการศึกษาได้ ไม่ว่าจะย้ายไปอยู่โรงเรียนไหน โรงเรียนใหญ่ โรงเรียนเล็กนะครับ เสียงตอบรับ คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากกว่า การที่ได้รางวัลเป็นประกาศนียบัตรหรือว่าโล่นะครับ ก็แสดงความยินดีกับผู้บริหารในอนาคตทุกท่านที่จะมีประสบการณ์ร่วมกัน ก็การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับผมเองด้วยนะครับ ได้วิเคราะห์ตนเองได้ผลึกประสบการณ์ของตนเองมาเล่าสู่กันฟังตรงนี้ให้ นักศึกษารุ่นใหม่ๆ หรือว่าผู้บริหารรุ่นใหม่ในอนาคตได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันและนำไปใช้ได้ในบางเรื่องที่ใช้ไม่ได้ก็ขอให้เป็นประสบการณ์ที่อ๋อมีคนเคยทำมาและเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี อันไหนที่ดีก็นำไปใช้นะครับ ขอบคุณมากครับ